สวัสดีครับ ครับหลังจากที่เรา เพาะเห็ดฟางโรงเรียนนะครับ ครั้งที่สามนะครับ หลังจากที่เราตัดใยไม่ได้สามวันนะครับ สามวันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เห็ดจะจับเม็ดหรือเปล่านะครับ จะมาตามนัดหรือเปล่านะครับ ก็ ต้องลุ้นๆไปแต่ละครั้งนะครับ เพราะแต่ละครั้งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ เรากำหนดไม่ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า จะมี เห็ดจับเม็ดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาอยู่นะครับ มาตามนัดอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สามวันนะครับ สามวันก็มาตามนัดนะครับ เป็น จับเม็ดเห็ดฟางนะครับ จับเท่าหัวไม่ขีดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เยอะเลยนะครับ ชั้นสองก็มีนะครับ ตัดใยมาได้สามวันนะครับ ปกติก็จะมา สามวันก็จะมานะครับ ก็ครั้งนี้ก็มาตามนัดเหมือนเดิมนะครับ ชั้นสามครับ นี่ชั้นสองนะครับ นี่ครับ ชั้นสาม ชั้นหนึ่งครับ ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราตัดใยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ต้องทำนะครับ ต้องปฏิบัติทุกวันนะครับ คือต้องเปิดให้อากาศนะครับ ต้องเปิดระบายอากาศนะครับ เช้าหนึ่งชั่วโมงนะครับ เช้าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เปิดทุกวันนะครับ จนเก็บเห็ดหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติทุกวันนะครับ เปิดทิ้งไว้ระบายอากาศนะครับ เอาอากาศเสียออกไปเอาอากาศดีเข้ามานะครับ เพราะว่าเห็ดเห็ดจะเป็นดอกได้นะครับ เห็ดต้องการออกซิเจนนะครับ ต้องการออกซิเจนนะครับ ในการเกิดดอกนะครับ เราต้องเปิดให้อากาศทุกวันนะครับ แล้วก็คุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศานะครับ ไม่เกิน สามสิบสอง องศานะครับ ถ้าเกินก็เปิดประตูแย้มๆออกนะครับ ให้ระบายอากาศออกนะครับ ถ้าไม่ถึงแล้วก็ปิดนะครับ คุมให้ได้นะครับ ถ้าคุมได้เห็ดก็มาตามนัดนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนฝนมาเยอะนะครับ ฝนตก สามสี่ วันติดแล้วนะครับ เห็ดก็จะมาไม่เต็มแผงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องดูอีกวันนะครับ ต้องดูอีกพรุ่งนี้ครับ อีกสองสามวัน ฝั่งนี้บ้างครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ที่ย้ำไปนะครับ ต้องคุมอุณหภูมิให้ดีนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูเห็ดจับเม็ดนะครับ หลังจากที่เราเปิดมา หลังจากที่เราตัดใยมาได้สามวันนะครับ ก็มาเปิดดูเห็ดจับเม็ดดูนะครับ สามวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ